สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย ทันใดนั้นทุกคนเห็นชั้นของแสงสีเขียวหยกไหลผ่านร่างกายของฮั่ววีเฮ่าจากมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตอย่างต่อเนื่อง เมื่อแสงสีเขียวหยกส่องประกายฮั่ววีเฮ่าดูเหมือนจะเข้าสู่สภาวะ ขณะที่เขานึกถึงอะไรบางอย่าง มีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตของเขา ก็เปลี่ยนเป็นแสงสีเขียวหยก และกลับเข้าไปในดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาอีกครั้ง พลังงานชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่นำมาทำให้ร่างกายของฮั่ววีเฮ่าสั่นหลายครั้ง พลังชีวิตนี้ซึ่งดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นวัตถุ อันที่จริงแล้วพลังทางจิตวิญญาณ และพลังวิญญาณของเขาหลอมรวมมากยิ่งขึ้นไปอีกฮั่ววีเฮ่าสามารถสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ในขณะที่พวกเขาผสมผสานเข้าด้วยกัน เขาเงยหน้าขึ้นมองไปบนท้องฟ้าโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าเขาจะมองเห็นเพียงหลังคาของห้องโถงส่งวิญญาณ แต่ดวงตาของเขากลับกลายเป็นโปร่งใสในทันที ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเจาะทะลุทุกสิ่งได้ ด้วยสายตาของเขา ทุกคนถูกดึงดูดในการจ้องมองของฮั่ววีเฮ่าไม่มีใครกล้าพูดอะไร ตอนนี้ฮั่ววีเฮ่าได้เข้าสู่สภาวะที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง ราวกับเวลาและพื้นที่หยุดนิ่ง ทั้งอูถงประหลาดใจมากที่สุด เธออยู่ในความมึนงง ขณะที่เธอมองไปที่ดวงตาของฮั่ววีเฮ่า เธอไม่เชื่ออย่างสมบูรณ์ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้อย่างไร ทำไมข้าถึงเห็นดวงตาของท่านพ่อในดวงตาของเขา เขามีเพียงวงแหวนเจ็ดวง เป็นไปได้อย่างไร สถานะนี้เกิดขึ้นไม่นานนักก่อนที่เขาจะก้มศีรษะลง และจ้องมอง เขาสงบลงแต่ท่าว่าในไม่กี่วินาทีนี้ ดูเหมือนเขาจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ดูเหมือนว่าเขาจะแตกต่างออกไป ในบรรดาจิตวิญญาณทั้งสี่ การแสดงออกของจักรพรรดินีหิมะดูเหมือนจะคล่องตัวมากขึ้น เธอหันกลับมาและกอดจักรพรรดินีน้ำแข็งที่อยู่ข้างๆเธอ เธออย่างจริงใจพูดว่าน้ำแข็งขอบคุณมาก หลังจากที่เธอพูดจบเธอก็กลายเป็นลำแสงสีขาว ก่อนที่จะหายเข้าไปในร่างของฮั่ววีเฮาจักรพรรดินีน้ำแข็งตกตะลึง เธอหันกลับมามองที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งโดยไม่รู้ตัว หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เธอก็ลอยไปข้างหน้าและกอดเขาอย่างอ่อนโยน เทียนเมิ่งขอบใจนะ หลังจากที่เธอพูดจบเธอก็ลอยไปทางฮั่ววีเฮาและหายตัวไปในร่างกายของเขาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกำลังตกตะลึงอย่างหนัก ไม่รู้ว่าเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง หรือว่าเขาสัมผัสได้เพราะจักรพรรดินีน้ำแข็งกอดเขาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งลอยไปต่อหน้าฮั่ววีเฮาเขาไม่ได้หลอมรวมเข้ากับร่างกายของฮั่ววีเฮาทันที แต่เขาเปิดแขนกว้างและกอดฮั่ววีเฮาฮั่ววีเฮาขอบคุณมาก ในที่สุดเจ้าก็ให้พวกเราเห็นความหวัง หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็กลายเป็นลำแสงที่ไหล ก่อนจะหลอมรวมเข้ากับร่างของฮั่ววีเฮาและหายตัวไป ย่าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกโยกเบาๆและไม่พูดอะไร แต่ถ้าว่าแสงสีฟ้าเย็นเยือกจากร่างกายของมัน ก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันโน้มตัวเข้าไปใกล้ใบหน้าของฮั่ววีเฮาหลังจากนั้นมันก็หลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขา และหายไป ทุกคนต่างสับสนเมื่อเห็นทั้งหมดนี้ มีเพียงฮั่ววีเฮาเท่านั้นที่เข้าใจว่าทำไมจิตวิญญาณทั้งสี่ถึงได้กระทำในลักษณะนี้ ใช่ ในที่สุดพวกเขาก็เห็นความหวัง พวกเขาเห็นความหวังว่าฮั่ววีเฮาสามารถก้าวข้ามโลกมนุษย์ได้ แม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นเพียงมหาปราชญ์วิญญาณ แต่พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ฮั่ววีเฮารู้สึกชัดเจนที่สุด หลังจากที่เขาหลอมรวมกับมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิต เข้ากับทะเลแห่งจิตวิญญาณและพลังวิญญาณอีกครั้ง เมื่อหลอมรวมอย่างสมบูรณ์ ดูเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงเรียก เขาไม่รู้ว่ามันมาจากไหน มันเป็นเสียงเรียกที่นำทางเขาไปสู่ท้องฟ้าเขารู้สึกว่าเขาเห็นอีกโลกหนึ่งเสียงเรียกที่เขาได้ยินนั้นฟังดูไม่มีตัวตนแต่มันทำให้เขารู้สึกแปลกอย่างสุดจะพรรณนาในขณะนี้รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวที่อธิบายไม่ได้ก็ถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของฮั่วหวีเฮาทุกคนที่อยู่รอบๆก็ประหลาดใจมากรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งเต็มไปด้วยพลังแห่งความมืดพุ่งทะยานราวกลับจักรพรรดิเสด็จลงมาทุกคนถูกระงับโดยรัศมีนี้และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้มันก็เหมือนกันสำหรับฮั่วหวีเฮาหมอกสีดำสนิทกระจายไปทั่วร่างกายของเขาผิวหนังของเขาเริ่มกลายเป็นเกล็ดสีดำและรัศมีแห่งความมืดหนาทึบปกคลุมทั่วร่างกายของเขาในทันทีด้านนอกทั้งหมดดูเหมือนจะถูกปกคลุมดวงตาของฮั่วหวีเฮาเปลี่ยนเป็นพร่ามัวทันทีทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไปแต่กลับกระทบใจเขาอย่างรุนแรงการเชื่อมต่อที่ฮั่วหวีเฮาสัมผัสได้ก่อนหน้านี้ถูกตัดออกดูเหมือนว่าเขาจะกลับสู่สถานะที่เขาอยู่ก่อนจะหลอมรวมกับมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตราวกับว่าสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็หายไปพลังมืดค่อยๆหายไปเกล็ดก็ค่อยๆหดกลับเข้าไปในร่างกายของฮั่วหวีเฮารัศมีที่น่าสะพรึงกลัวก็หายไปและทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติฮั่วหวีเฮาดูเหมือนจะเดาได้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นการแสดงออกของเขาสงบมากขณะที่เขามองไปยังทุกคนรอบตัวเขาที่ประหลาดใจมากเขายิ้มเล็กน้อยขณะที่ส่ายหัวและพูดว่าข้าสบายดีเมื่อมาถึงจุดนี้ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาเริ่มมีคลื่นซัดหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจักรพรรดินีน้ำแข็งจักรพรรดินีหิมะและแม้แต่หญ้าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกก็เริ่มคำรามอย่างบ้าคลั่งหญ้าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกมีการฝึกฝนที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาจิตวิญญาณทั้งสี่อันที่จริงมันมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพียงหมื่นปีเท่านั้นที่มันมีการฝึกฝนแสนปีเพราะได้รับการเลี้ยงดูจากบ่อน้ำหยินหยางแต่ถ้าว่ามันรู้สึกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของฮั่วหวีเฮาเป็นสิ่งที่หายากมากก่อนหน้านี้ฮั่วหวีเฮาจะต้องสัมผัสได้ถึงอาณาจักรแห่งเทพแต่ถ้าว่าความรู้สึกนี้ถูกตัดขาดจากแรงกระทันหันที่เกิดขึ้นภายหลังหากความรู้สึกนี้ยังคงอยู่ฮั่วหวีเฮาอาจพบว่ามันง่ายกว่าที่จะเป็นเทพในอนาคตโอกาสดังกล่าวมีค่าอย่างยิ่งแม้กระทั่งสำหรับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเหตุผลที่พวกเขารู้สึกตื่นเต้นมากคือพวกเขาเห็นจริงๆว่าพวกเขาสามารถก้าวข้ามโลกนี้ได้อย่างไรและหลีกเลี่ยงวงล้อแห่งการกลับชาติมาเกิดโดยการติดตามฮั่วหวีเฮาแต่ถ้าว่าสิ่งที่ทำให้ความหวังของพวกเขาสลายไปเช่นนั้นมันคืออสูรเทพตี้เทียนฮั่วหวีเฮายืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆและมีรอยยิ้มจางๆอยู่บนใบหน้าของเขาตั้งแต่ต้นจนจบแต่ถ้าว่าความเยือกเย็นแวบเข้ามาในดวงตาของเขาอสูรเทพตี้เทียนน่าประทับใจจริงๆตี้เทียนกระแสน้ำที่รุนแรงได้ก่อตัวขึ้นในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาฮั่วหวีเฮาค่อยๆร่องรอยไปที่นั่นและเขาก็สงบลงอย่างรวดเร็วจากกระแสน้ำที่โหมกระหน่ำที่จิตวิญญาณอันทรงพลังทั้งสี่ของเขาได้เริ่มต้นขึ้นทั้งสี่คนหันสายตามาที่เขาอย่ากังวลไปเลยเสียงที่สงบของฮั่วหวีเฮาเดินทางไปทั่วทะเลแห่งจิตวิญญาณทั้งหมดของเขาวีเฮาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกำลังหอบการหายใจของเขาก็หนาและหนักดวงตาของฮั่วหวีเฮาก็ดูสง่างามในทันใดเขาพูดขึ้นว่าอย่ากังวลเนื่องจากข้าได้จุดประกายสิ่งนี้เป็นครั้งแรกจะมีครั้งที่สองและมีครั้งที่สามพวกท่านเชื่อใจข้าไหมจิตวิญญาณทั้งสี่กำลังมาที่เขาหญ้าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกเป็นคนแรกที่แปลงร่างเป็นลำแสงที่ไหลรินและตกบนร่างกายของเขามันไม่ได้มีความคาดหวังและความหวังมากมายขนาดนั้นเมื่อเลือกฮั่วหวีเฮาดังนั้นจึงรู้สึกผิดหวังน้อยที่สุดเมื่อต้องเผชิญกับความสงบและความกดดันที่ไม่มีรูปแบบของฮั่วหวีเฮามันจึงตัดสินใจได้ทันทีจักรพรรดินีน้ำแข็งจักรพรรดินีหิมะและหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งต่างก็มองไปที่ฮั่วหวีเฮาหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งพึมพำภายใต้ลมหายใจของเขาแต่โอกาสเช่นนี้มักจะมาเพียงครั้งเดียวในทุกๆพันปีฮั่วหวีเฮาส่ายหัวและพูดว่า ข้าเป็นมหาปราชญ์วิญญาณและดูเหมือนว่าข้าจะพบส่วนเล็กๆของวิธีแก้ปัญหาแล้วยิ่งกว่านั้นตี้เทียนทำได้เพียงขัดขวางข้าแต่เขาไม่สามารถขัดขวางสวรรค์ได้แม้แต่อสูรเทพก็ไม่สามารถหยุดสวรรค์ได้ดังนั้นเขาจึงอยู่ข้างหลังข้าหนึ่งก้าวในวันนี้สัตว์วิญญาณทั้งสามตัวสั่นในเวลาเดียวกันเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของเขาและดวงตาของพวกเขาก็ไหลด้วยแววตาที่ไม่เชื่อดวงตาของฮั่วหวีเฮ่าค่อยๆเต็มไปด้วยความร้อนรนนอกจากนี้ยังมีอีกวิธีหนึ่งดวงตาของสัตว์วิญญาณทั้งสามเบิกกว้างขึ้นพร้อมกันมีวิธีแก้ปัญหาอะไรอีกบ้างฮั่วหวีเฮ่าค่อยๆกำหมัดของเขาทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาลุกลามอีกครั้งโดยมีเขาเป็นศูนย์กลางของการสั่นไหวแต่คราวนี้ทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขากำลังเต้นเป็นจังหวะพลังจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขาไหลเวียนอย่างรวดเร็วทั่วร่างกายของเขาราวกับว่าเป็นวงวนนั่นคือการเอาชนะตี้เทียนเพื่อปราบตี้เทียนสี่คำง่ายๆนี้เรียบง่ายแต่ใครจะกล้าพูดแบบนี้ในโลกทุกวันนี้ใครกันที่กล้าคิดเช่นนั้นตี้เทียนเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกรองจากเหล่าทวยเทพเขาเป็นสัตว์วิญญาณอันดับหนึ่งของทวีปโต้หลัวและเขาอาจเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัวทั้งหมดเขาเป็นราชามังกรดำตาสีทองที่มีการฝึกฝน แปดแสน ปีเขาเกือบจะทำลายเมืองสื่อไหลเคอด้วยตัวเขาเองด้วยความแข็งแกร่งของเขามีกี่คนที่กล้าท้าทายเขาและมีกี่คนที่กล้าอ้างว่าพวกเขาสามารถเอาชนะเขาได้อสูรเทพตี้เทียนได้มาถึงความแข็งแกร่งสูงสุดเท่าที่จะทำได้ในโลกนี้เมื่อนานมาแล้วแต่ถ้าว่าเมื่อฮั่วหวีเฮ่าพูดคำสี่คำนี้อย่างจริงจังสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังทั้งสามรู้สึกราวกับว่าสี่คำนั้นเป็นของจริงน้ำเสียงของฮั่วหวีเฮ่าไม่มีความชั่วร้ายหรือความเย่อหยิ่งมีแต่ความจริงจังความภาคเพียรและความภาคเพียรเท่านั้นการเอาชนะตี้เทียนเป็นเป้าหมายของฮั่วหวีเฮ่าในอนาคตถ้าคนที่ไม่รู้จักเขาหรือคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาได้ยินคำพูดของเขาพวกเขาจะหัวเราะออกมามนุษย์ที่ต้องการเอาชนะอสูรตี้เทียนตัวต่อตัวนั่นเป็นเพียงเรื่องตลกแม้แต่มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ผู้คนรู้จักในโลกทุกวันนี้พรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรหลงเชียวเหยาก็ไม่ยอมพูดอะไรแบบนั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้นก็ยิ่งรู้ว่าการแข็งแกร่งขึ้นหลังจากระดับหนึ่งนั้นยากเพียงใดอสูรเทพตี้เทียนเป็นคนที่ได้ผ่านการฝึกฝน แปดแสน ปีมาจนถึงทุกวันนี้มีเพียงพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดและบุคคลอื่นๆที่มีความแข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถเดาได้อย่างชัดเจนว่าหลักฐานของตี้เทียนนั้นลึกล้ำเพียงใดแต่ถ้าว่าฮั่วหวีเฮ่าได้อ้างสิทธินี้และแน่นอนว่าเขาไม่ได้ล้อเล่นเขาจริงจังมากเมื่อสิบปีที่แล้วเขายังเป็นเด็กในคฤหาสน์ของพยัคฆ์ขาวไต้เฮาชื่อไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับสนองความหิวแต่ถ้าว่าตอนนี้เขายังอายุไม่ถึงยี่สิบและเขาได้กลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณแล้วมหาปราชญ์วิญญาณกับวิญญาณยุทธคู่ความเร็วในการฝึกฝนนี้เป็นหนึ่งในความเร็วที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เขาได้สร้างจิตวิญญาณและก่อตั้งหอจิตวิญญาณเขาได้กลายเป็นสิ่งที่เหมือนเสาหินที่ไม่มีวันเสื่อมสลายในประวัติศาสตร์ของวิญญาจารย์และชื่อของเขาก็กระจายไปทั่วทั้งทวีปด้วยการก่อตั้งของหอจิตวิญญาณวิญญาจารย์ทุกคนรู้จักชื่อของเขาเขามีพลังวิญญาณที่ทรงพลังและถึงแม้จะใช้วงแหวนวิญญาณทั้งเจ็ดของเขาพลังทางจิตวิญญาณของเขาก็ยังแข็งแกร่งกว่าของราชทินนามพรหมยุทธ์นอกจากนี้เขายังครอบครองธาตุน้ำแข็งขั้นสูงซึ่งเป็นการดำรงอยู่ที่น่าเกรงขามอย่างแท้จริงฮั่ววีเฮ่าดูเหมือนจะมีพรสวรรค์เป็นพิเศษในทุกแง่มุมและทุกลักษณะแต่ถ้าว่ามีเพียงจักรพรรดินีน้ำแข็งและหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งที่คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอมาเท่านั้นที่รู้ว่าฮั่ววีเฮ่าได้ทุ่มเทไปมากแค่ไหน และเขาได้ทุ่มเทความพยายามไปมากเพียงใดตลอดกระบวนการทั้งหมดมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเขาต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากเพียงใดเพื่อบรรลุทุกสิ่งที่เขาทำฮั่ววีเฮ่าได้แสดงความยืดหยุ่นที่ไม่มีใครเทียบได้ตั้งแต่เขาเริ่มหลอมรวมเข้ากับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งหลังจากเข้าร่วมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เขาได้ฝึกฝนอย่างหนักด้วยพรสวรรค์ที่ด้อยกว่าและความสามารถโดยกำเนิดเมื่อเทียบกับคนอื่นๆฮั่ววีเฮ่าได้ผ่านการทดสอบมากมายในทุกย่างก้าวของชีวิตของเขาฮั่ววีเฮ่าต้องดูผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดหลับลึกด้วยดวงตาของเขาเองและเขาต้องดูผู้หญิงอีกคนที่รักเขาอย่างสุดซึ้งสังเวยชีวิตของเธอเพื่อเขาทุกก้าวกระโดดที่ความแข็งแกร่งของฮั่ววีเฮ่าได้มานั้นมาพร้อมกับความเจ็บปวดและงานหนักที่นับไม่ถ้วนแต่เขาได้ทำทุกอย่างในการเดินทางของเขาฮั่ววีเฮ่าเติบโตขึ้นอย่างแท้จริงในวันนี้เขาไม่ใช่หญ้าใบเล็กๆที่ไหวท่ามกลางสายลมและฝนเขาเติบโตเป็นเพียงต้นไม้ที่แข็งแรงและใหญ่โตแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงมหาปราชญ์วิญญาณแต่ก็ไม่มีใครกล้าอ้างว่าเขาไม่ใช่คนที่มีบทบาทชี้ขาดและเป็นคนเดียวที่รักษาสมดุลของอำนาจในทวีปเขาเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของศาลาเทพสมุทรและเป็นมนุษย์ที่ป่าใหญ่ชิงโตสาบานว่าจะปกป้องแม้แต่ศูนย์เทพตี้เทียนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเฝ้าติดตามเขาแม้ว่าเขาจะไม่กล้าปล่อยให้เขาสื่อสารกับบุคคลที่มีอำนาจจากโลกอื่นเมื่อเขากล่าวคำเหล่านั้นว่าเขาต้องการเอาชนะตี้เทียนความคิดแรกที่ปรากฏขึ้นในจิตใจของสัตว์วิญญาณทั้งสามคือเขาจะทำงานหนักที่สุดเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้อย่างแน่นอนทุกอย่างดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปไม่ได้จริงๆเหรอฮั่ววีเฮ่าทำไปกี่อย่างที่มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้ฮั่ววีเฮ่าเปรียบตัวเองเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดข้าขอโทษวีเฮ่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก้มศีรษะลงน้ำตาสองแถวไหลอาบแก้มฮั่ววีเฮ่าไม่ได้ปล่อยหมัดที่กำแน่นแต่เสียงของเขาชัดเจนกว่าเมื่อก่อนมากไม่มีอะไรต้องเสียใจพี่ชายเทียนเมิ่งข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านข้างในข้าเกลียดสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าเช่นกันแต่ความเกลียดชังไม่สามารถบรรลุสิ่งใดได้ทั้งหมดที่ข้าทำได้คือความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและวันหนึ่งเมื่อข้ามีกำลังมากพอที่จะเอาชนะอสูรเทพข้าจะทำให้มาตราส่วนการย้อนกลับที่เขาทำให้ติดอยู่กับร่างกายของข้าหายไปวันนั้นจะเป็นวันที่ข้าจะพาพวกท่านไปสู่นิรันดร์นี่คือเป้าหมายที่ข้าไล่ตามและปรารถนามาทั้งชีวิตนอกจากนี้ข้าเชื่อว่าเป้าหมายนี้ไม่ไกลเกินไปอย่างแน่นอนเสียงที่เยือกเย็นของจักรพรรดินีฮามาดังขึ้นเราจะไปกับเจ้าเสมอตราบใดที่เจ้ายังมีจิตวิญญาณแห่งนักสู้ขอให้โชคดีหลังจากที่เธอพูดจบประโยคดวงตาที่เย็นชาของเธอก็ใสอีกครั้งและสตรีหิมะตัวน้อยก็กลับมาเธอกลายเป็นลำแสงสีขาวและหายตัวไปในร่างกายของฮั่วหวีเฮาจักรพรรดินีน้ำแข็งพยักหน้าและกล่าวว่าจักรพรรดินีหิมะพูดถูกตราบใดที่เจ้ามีใจที่จะต่อสู้เราจะเป็นฝ่ายสนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดและแน่วแน่ที่สุดของเจ้าโชคดีวีเฮาจักรพรรดินีน้ำแข็งดึงมือของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมื่อขณะที่เธอพูดและพวกเขาก็ลอยไปทางฮั่ววีเฮาด้วยกันพวกเขาหายเข้าไปในร่างของเขาภายในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขารอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของฮั่ววีเฮาเขายกกำปั้นขึ้นและมองไปในระยะไกลอย่างเงียบๆตี้เทียนสักวันข้าต้องเอาชนะเจ้าให้ได้วีเฮาวีเฮาเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้างเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นเป้ยเป้ยก็ถามด้วยความเป็นห่วงจากด้านข้างฮั่ววีเฮาฮั่ววีเฮาบอกเขาว่าเขาไม่เป็นไรก่อนที่เขาจะทำการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งเขาไม่เป็นไรแต่เขาจะไม่เป็นไรได้ยังไงพลังแห่งความมืดนั้นไม่ใช่ของฮั่ววีเฮาทันใดนั้นพลังแห่งความมืดก็ปรากฏขึ้นในสถานที่เช่นนั้นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งแสงมันผิดธรรมชาติมากตั้งแต่แรกร่างกายของฮั่ววีเฮาสั่นราวกับว่าเขาตื่นขึ้นเขาชำเลืองมองดูเพื่อนๆที่กำลังมองเขาด้วยสีหน้ากังวลและยิ้มขณะส่ายหัวข้าไม่เป็นไร นั่นมาจากพลังบางอย่างที่อสูรเทพตี้เทียนได้ใส่เข้าไปในร่างกายของข้าพลังนั้นมีไว้เพื่อปกป้องข้ามันอาจจะรู้สึกว่ารัศมีของข้าเริ่มเปลี่ยนไปดูเหมือนว่าจะปกป้องข้าข้าไม่เป็นไรแล้วเจ้าแน่ใจไหมเปยเปยถามด้วยความสงสัยเล็กน้อยทำไมข้ารู้สึกว่ารัศมีนั้นไม่ได้ออกมาเพื่อปกป้องเจ้าฮั่ววีเฮ่าส่ายหัวและยิ้มพี่ใหญ่ท่านพี่สามและพี่สาวสี่ได้หลอมรวมกับจิตวิญญาณของท่านเรียบร้อยดียินดีด้วยครั้งนี้จุดแข็งของท่านเพิ่มขึ้นอย่างมากเราควรจะออกไปกันดีไหมเปยเปยสามารถบอกได้ว่าฮั่ววีเฮ่าไม่เต็มใจที่จะบอกเขาเขามองฮั่ววีเฮ่าอย่างจริงจังก่อนที่เขาจะเอียงศีรษะเล็กน้อยและพูดว่าเอาล่ะไปกันเถอะน้องเล็กถ้ามีปัญหาอะไรต้องบอกข้าให้ทันแม้ว่าสำนักถังไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นให้เจ้าได้แต่เรายังสามารถไปหาผู้อาวุโสเสียนได้ฮั่ววีเฮ่าถอนหายใจเบาๆอยู่ข้างในแม้แต่ผู้อาวุโสเสียนก็ไม่สามารถแก้ปัญหาในร่างกายของเขาได้ทุกคนออกจากห้องโถงส่งวิญญาณปี้จียังคงรออยู่ข้างนอกและเธอถามเกี่ยวกับกระบวนการเมื่อเธอเห็นพวกเขาเดินออกมาเธอรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินว่าการส่งจิตวิญญาณของสวีชานสือนั้นราบรื่นและประสบความสำเร็จและเธอก็พาพวกเขาออกไปโดยการส่วนตัวห้องโถงส่งวิญญาณยังคงถูกสร้างขึ้นและไม่เหมาะสมที่จะรับผู้มาเยือนดังนั้นปี้จีจึงไม่ขอให้พวกเขาอยู่ด้านหลังเปยเปยจ้องไปที่ฮั่ววีเฮ่าขณะที่พวกเขายืนอยู่ที่ทางเข้าห้องโถงส่งวิญญาณวีเฮ่าในการเดินทางครั้งนี้พวกเจ้าจะต้องระวังให้มากข้าจะบอกเจ้าเหมือนเดิมทุกครั้งว่าปลอดภัยไว้ก่อนเสมอฮั่ววีเฮ่าพยักหน้าเบาๆและตอบว่าท่านก็เช่นกันพี่ใหญ่อย่าบังคับตัวเองหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในป่าอาทิตย์อัสดงรอข้ากลับมาก่อนแล้วข้าจะกลับไปที่นั่นกับเธอเปยเปยยิ้มและพูดว่าไม่ต้องกังวลหากสำนักถังไม่สามารถแม้แต่จะจัดการกับหมอกที่เป็นพิษเราก็คงเติบโตขึ้นโดยเปล่าประโยชน์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ข้าอาจจะพาอาจารย์เชี่ยนจือหวนไปด้วยก็ได้เขาทำงานหนักเกินไปและเขาก็เหนื่อยกับตัวเองมากเกินไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาถึงเวลาที่เขาจะต้องเปลี่ยนอารมณ์และสภาพแวดล้อมของเขาใครจะรู้การเดินทางครั้งนี้อาจเป็นประโยชน์สำหรับเขาในการฝ่าฟันไปสู่การเป็นราชธินามหงยุทธดวงตาของฮั่ววีเฮ่าเป็นประกายในขณะที่เขากล่าวว่ามันจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วถ้าอาจารย์เชียนติดตามท่านเชียนจือหวนเป็นวิศวกรยาระดับแปดและใกล้เคียงกับการเป็นวิศวกรยาระดับเก้าเครื่องมือวิญญาณของเขาทรงพลังมากและเขาจะไม่กลัวอันตรายใดๆหากเชียนจือหวนติดตามเป้ยเป้ยไปที่บ่อน้ำหยินหยางฮั่ววีเฮ่าไม่แน่ใจว่าพืชและสมุนไพรที่นั่นสามารถช่วยให้หมีกรงเล็บทองทั้งสองเติบโตได้มากเพียงใดเป้ยเป้ยกล่าวคำอำลากับทุกคนแล้วบินไปในทิศทางของสำนักถังด้วยตัวเขาเองเขาต้องกลับไปเตรียมตัวให้เร็วที่สุดก่อนจะออกเดินทางแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ